พี่น้อง ชุมชน เทศบาลเมืองบางพลับนะครับวันนี้ผมประทีปผู้สมัครนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองบางพลับนะครับ มาอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องในนามของพรรคประชาชนนะครับ เพื่อเสนอตัวมารับใช้ ที่จะมีการคัดเลือกนายกเทศมนตรีเมืองบางพลับเร็วๆนี้ก็คือวันที่สองมีนาที่จะถึงนี้นะครับ เข้าคูหาฝากกาเบอร์สองให้ผมหน่อยครับผมประทีปครับ พร้อมที่จะทำงานเพื่อจะเปลี่ยนแปลง เทศบาลเมืองบางพลับของเราที่ยกฐานะจากเทศบาลตำบลขึ้นมาเป็นเทศบาลเมือง ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเทศบาลตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้าน เป็นเทศบาลเมืองอาจจะถึงสองร้อยล้านนะครับ รายได้งบประมาณต่างๆเหล่านี้จำเป็นจะต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ชุมชนหรือหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางพลับนะครับ ให้มากที่สุด เช่นนโยบายเกี่ยวกับ รถ ambulance หรือรถพยาบาลฉุกเฉินเนี่ยจำเป็นจะต้องมี เมื่อหลายวันก่อนผมเดินไปพบปะพี่น้องประชาชนที่ หมู่บ้านละภาวันก็มี พี่น้องบอกว่า ญาติพ่อแม่เขาแม่เขาป่วยนะครับติดต่อรถพยาบาล หนึ่งหนึ่งหกเก้าก็ใช้เวลานานท้ายที่สุดแม่เขาก็เสียชีวิต ดังนั้น สมาชิกในเขตเทศบาลต้องการ รถพยาบาลฉุกเฉินนะครับมาไว้สำหรับบริการนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาล พร้อมช่วยพร้อมส่งต่อไปที่โรงพยาบาลต่างๆอย่างทันท่วงทีนะครับนั่นก็คือนโยบายที่จะต้องจัดหารถพยาบาลฉุกเฉินมาให้กับเทศบาลเมืองบางพลับอันนี้ นับว่าเป็นความต้องการอย่างเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนเทศบาลเมืองบางพลับ และนอกจากนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับน้ำเสียที่เกิดขึ้นในเทศบาลเมืองบางพลับก็มีหลากหลายจุดด้วยกันนะครับกลิ่นน้ำเน่าเหม็นนะครับบริเวณคลองขุดมหาไทยนะครับก็มีน้ำเน่าเหม็นมากมายนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี้ยได้รับผลกระทบนะครับบางที่ก็เปิดร้านอาหารอยู่ก็ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นลูกค้าไม่สามารถที่เข้ามาใช้บริการได้ สะดวกขึ้นนะครับก็ต้องได้รับการแก้ไข เยียวยา รับการแก้ไขก่อนนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บแก้ไขปัญหาต้นเหตุของมันว่ามันเกิดมาจากไหนแล้วก็หาทางป้องกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เข้าไปเนี่ยจะต้องทำนะครับไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรมากมายครับใช้ระบบกลไกของทางราชการไปขับเคลื่อนก็ก่อให้เกิดความสำเร็จแล้ว นอกจากนั้นพี่น้องประชาชนที่เป็น ผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนนะครับผู้พิการก็ดีนะครับ ยังมีความต้องการว่าต้องการความช่วยเหลือเพราะตอนนี้ขาดรายได้บางส่วนที่จะจุนเจือครอบครัวอาจจะจัดหางานไปให้ทำที่บ้านเพื่อมีรายได้เสริมแล้วก็บางที่นะครับเกี่ยวกับใต้ถุนบ้านที่พักผ่อนอยู่เนี่ยก็ทำนบกั้นน้ำบางครั้งก็จะปล่อยน้ำทะลักเข้าใต้ถุนบ้านเขาก็ท่วมเลยเขาก็ไม่สามารถพักผ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านได้อันนี้ก็สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่บ้าน นอกจากนั้นยังจะประสานงานให้กับทาง เทศบาลร่วมกับรพสตนะครับเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับก็อาจจะสร้างศูนย์สมรรถภาพฟื้นฟูผู้สูงอายุให้เกิดขึ้นในชุมชนพื้นที่เทศบาลบางพลับของเรานะครับแล้ว สำหรับศูนย์ เด็กเล็กนะครับก็จะต้องได้รับการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิมนอกจากนั้นยังมีโรงเรียนของเทศบาลด้วยนะครับจะต้องไปดูเรื่องอาหารกลางวันเด็กเด็กเหล่านี้ต้องได้รับ อาหารครบห้าหมู่ที่โภชนาการที่ดีนะครับเพื่อเพิ่ม สติปัญญานะให้เกิดความเป็นเลิศนะครับเด็กเหล่านี้ต้องได้รับการดูแลให้ดีให้มากขึ้นกว่าเดิมและเทศบาลเมืองบางพลับนั้นนอกจากยกฐานะให้เป็นเทศบาลเมืองแล้วยังมีสมาชิกสทเพิ่มขึ้นอีกจากสิบสองคนเป็นสิบแปดคนนะครับ หมู่หนึ่งถึงหมู่สามเนี่ยได้สมาชิกหกคนนะครับหมู่สอง หกคน หมู่สี่หมู่ห้า หกคนนะครับเนี่ยคือคือการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสามเขตนะครับดังนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ถ้าสนใจที่จะเข้ามาทำงานการเมืองก็มาสมัครเป็นสทร่วมกันกับทีมงานของพวกผมนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันนะครับมาวางแผนเกี่ยวกับ แผนพัฒนาของเทศบาลเมืองบางพลับของเรานะครับว่าจะเป็นอย่างไรหน้าตาจะเป็นยังไงมาช่วยกันออกแบบรูปแบบนี้แล้วก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในเทศบาลเมืองบางพลับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคน ห้าพันเจ็ดร้อยเก้า หลังคาเรือนเนี่ยมีความสุขและก็มีสุขภาพชีวิตที่ดีและสภาพแวดล้อมที่ดีดังนั้นวันนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆครับไปเลือกเบอร์สองนะครับพี่น้องชุมชนที่อยู่ในบ้านดั้งเดิมตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับหมู่บ้านจัดสรรมีเกิดขึ้นมากมายครับที่ในเทศบาลเมืองบางพลับก็ขอฝากพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้ได้ครับมาร่วมกันให้ได้ถ้าไม่มานะครับผมมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้แน่นอนอันนี้เป็นครั้งแรกของเทศบาลเมืองบางพลับที่ได้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองบางพลับก็ขอเชิญชวนพี่น้องหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นบ้านเดิมนะครับหมู่หนึ่งถึงหมู่ห้าเนี่ยมาช่วยกันนะครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็มีหมู่บ้านดีแอมเมอร่สี่หมู่บ้านดีแอมเมอร่สิบหมู่บ้าน ดีแอมเมอร่สิบห้า หมู่บ้านละภาวันเก้าหมู่บ้านละภาวันสิบห้าหมู่บ้านละวาวันแปดหมู่บ้านสลานสิริหมู่บ้านบุราสิริหมู่บ้านคาซาวิวละภาวันสิบเก้าละภาวันยี่สิบเอ็ดละภาวันสิบดีแอมเมอรัลปาร์คหนึ่งและปาร์คสาม พฤกษ์พิรมรีเจนนะครับหมู่บ้านสัมมกรหมู่บ้านพีโน่หมู่บ้านฟ้ากรีนเนอร์หมู่บ้านเสสิริหมู่บ้านชัยพฤกษ์หมู่บ้านมนทนาหมู่บ้านลัดดาลมหมู่บ้านเดอะอาร์ซิเดนหมู่บ้านบางกอกซิกเนเจอร์หมู่บ้านลิสโมและหมู่บ้านเฮาส์โคเวอร์ทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังคานะครับก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างในมาร่วมกันใช้สิทธิ์ครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างยิ่งยวดครับผมขออาสา ไปนำทัพเพื่อจะนำงบประมาณมาพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะทำงานคนเดียวทีมบริหารก็ยังเป็นลูกหลานของพี่น้องที่อยู่ในเทศบาลบางพลับนี่แหละครับลูกหลานตอนนี้อาจจะยังไม่เปิดเผยตัวตนเนื่องจากว่าอาจจะกลัวผิดกฎหมายนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งผมก็รับได้และนอกจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็ยังมีทีมงานครับเทศบาลก้าวหน้าที่ประสบความสำเร็จในการทำนโยบายทั่วประเทศเนี่ยให้เกิดความสำเร็จก็ มาเป็นที่ปรึกษาผมได้นะครับผมก็จะเชิญมาและนโยบายที่เขาประสบความสำเร็จทั่วประเทศก็จะมาปรับใช้กับเทศบาลเมืองบางพลับของเราวันนั้นจุดเปลี่ยนแปลงอยู่ที่วันที่สองมีนาเข้าคูหาฝากกาเบอร์สองให้ผมด้วยครับผมประทีปครับขอบคุณครับ